ข่าวเอิ้นมันหนีบางน้อยๆหั่นข่อยบ่บอกผู้ใดแต่ประตูมันข่อยก็บ่บอกแต่แต่ประตูนี่ข่อยก็บ่บอก
อืม
มันก็เว้าเนี่ย
หัวกระเว้าให้ฟังนี่
นี่หัวตำมานี่คันบ่แม่นว่าเจ้าข่อยบ่บอกนี่นี่
อืม
อันข่อยว่าสิอำมุเจ้าไว้อยู่ทางหน้าเห็นว่าจะได้ตัวใดตัวใด
ฮู้
ข่อยอำไว้เลยเด้
ลงมานี่เพิ่นบ่ให้ปิดซ้ำ
ย่านแม่นวะ
อืม อืม
เออ
เราก็สิว่าบอกเขาไปทำ
เออสิแม่นนี่มันอยู่ทางหน้าเจ้าสัว
ฟังได้ก็บ่บอกเนาะ
เออบ่บอกกันข่อยคืดไปคืดมาข่อยสิย่างลงมันข่อยค่อยๆลงได้ล่ะ เออ
อืม
นั่นล่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บ่บอกผู้ใดดอกมามาก่อนนี่บ่
ทำทำไมล่ะ
<laughs> ไม่เคยสอนดูฟัง
ฮะ
มันนี้
วางได้ก็แม่
มันแต่แต่ว่ามัน
จะได้แม่มาน้ำพ่อใหญ่หมีบ่
บ่แม่นบ่แม่นประตูเหมือดอก แม่นผู้ใดบุละ ข้อยก็บ่จักแล้วข้อยลืมหมดละมื้อนี้
อืม
เหมือนแต่วันหนีจากประตูมันแม่นบ่หนีจากประตูมันมันไปเลาะพุ่นน้ำพุ่น ไปน้ำยายได้ยายยายพาไปเลาะอันเด้
จ้ะแม่
มื้อนี้ ขอนนี้หยังนี่
อืม
อัน อันขอนแม่ตะเพียนแม่ตู้เลยวางสินะ
จ้า
ค่ะ
อันเอายายยายเนี่ยอันแม่ตะเพียนเป็นผีเด้เด้นี่น้อยนึงเด้
เด็กน้อยบ่
น้อยซ้ำไหน
สองสามปีนี่บ่
กำลังเว้า
คือกำลังเบามันแต่วันลงมาอยู่น้ำประตูมันประตูมันอยู่นี่ก็ปล่อยเจ็บวันนี้มันก็ไปย่างไปแล้วข่อยวันนี้ไปพ่อน้ำแดง อยากน้ำแดงแล้วก็ต้องกินละน้ำแดงผีบ่ย่ายเห็นเด้
อืม
มันนี่มันนี่มันนี่บักหลากันจะถือเลขข่อยเลยวางสิ
จ้า
มันนี่แป้งก็ไม่ข่อยเลยมาเอาแป้ง แต่ว่ามันสิแม่นบ่แม่นข่อยบ่ทันเสียงเนาะ
จ้า
มันนี่ข่อยบ่ทันบอกผู้ใดดอกมันเขาจะมาทางหน้าข่อยก็บ่บอกข่อยจะมันบ่ถือก
อืม
เออคือนี่นี่ข่อยหัวตะบอกว่าเจ้าข่อยลืม มันนี่มันข่อยเลยเอาแป้งไปลูบ ไปลูบไปลูบเพิ่งสิละลูบขวานในตะเพียนละอันบักลาเขาไปเบิ่งดูมันเป็นตัวไหนข่อยเลยวางสิ มันนี่มันนี่ข่อยยืนอยู่ทางนอกเนาะ มันนี่ข่อยยืนอยู่ทางนอกมันมันเลยออกมา ย่ายย่ายเห็นเด้อันตัวใดละบักลาข่อยเลยวางสิ
จ้า
มันบ่เข้าหาประตูมันจักเทียดิบ่อยมากหวด มันแล่นว่าสั่นทั้งนี้เด็กน้อยอยู่นี่เนาะ มันนี่ มันนี่บักลาตัวใดข่อยเลยวางสินะข่อยบอกกูเจ้าซะเถอะ อันย่ายย่ายเห็นเด้ อันบักลาเห็นสิบสองเด้ แต่ว่าข่อยบ่ทันเสียงเด้มันบ่ทันไกลเลขออกเนาะข่อยก็บอกผู้เจ้าไปซื่อๆแต่มันสิถือบ่ถือ
อืม
อันแต่ว่าคันเด็กน้อยมานี่
สิบสอง
มาสามคนสี่คนก็ถือเด้
โอ้เพราะว่าพวกนี้มีเด็กน้อยนำ
เอ้ยเด็กน้อยหลาย
กุมารบ่แม่
อือกูมันท่องกับอีหยังแล้วมันนี้
โอ้
มันนี่สูตรหนึงเขาเจ้ามาแต่พูนไก่นี่เนาะข่อยจำเนาะ บ่แม่น
อืม
เออเด็กน้อยมาแต่สุโขทัยก็ถือ มันนี้มันนี้เขาเจ้ากำลังเอาเลขกันเสียแล้วมันนี้เขาเจ้าก็
ค่ะ
อีนี่มันเต้นเพราะมันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเนี่ย มันนี้เขาเจ้าก็เลยบ่เสียโอ้ยเขาออกมาสามสอง
โอ้
สูตรนั้นบ่ไม่คือไม่เนาะบ่ไม่คือไม่
จ้า
มันนี้มันนี้เขาเจ้าก็พาลูกเขาเจ้ามาอีก มันนี้บ่เป็นผู้เก่าได้คนละบ้านไก่เติบเด้หังมันดังเนาะเขาเจ้าก็มาเนาะ
ค่ะ
มันนี้ แม่แม่เด้ อันอันอีหลาเห็นเลขกัน ตัวได้ถอเขาเจ้าถือเนาะเขาเจ้าถือได้พูดหลายๆอย่างเหมือนเขาเจ้าก็เลยมาหังว่ะ
ส่วนมากเด็กน้อย
เออเด็กน้อยเด็กน้อยมามื้อนี่บ่มีเด็กน้อยซิเนาะเด็กน้อยบ่หลาย
กุมารเนาะแม่ เป็นกุมารแม่นบ่แม่
เออวันนี้เขาเจ้าถือผู้ละสามหมื่นสี่หมื่นเขาเจ้าเลยมาหังว่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาอยู่โคราชบ่เพิ่นจะอีอีเขียมบ่อีเขียมอยู่โคราช
บัดนี้อันเด็กน้อยที่มามามากับตาน่ะเพิ่นมามื้อใดแม่
เออ มาเมื่อก่อนนี่แหมมาเมื่อก่อนนั่นล่ะเนาะ
อืม เด็กน้อยผู้ชายบ่แม่
เมื่อวานบ่าเมื่อวานบ่มาเมื่อก่อนนะมื้อนี้โอ้ชื่อเทียเด็กน้อยคือคือถือเลขบอกเลขข่อยเลยวางสิวันนี้มามามาย่ายเสือแป้งไปไปรูปไปบักลาเป็นผู้ไปเบิ้งเลยวางสิมื้อนี้มันเลยย่างเข้าไปเบิ้งมื้อนี้ออกมาตัวใดล่ะข่อยวางสิอันเอาคักๆได้ข่อยวางสิสิบสองได้เห็นเด้เว้าเต็มปากเลย
เด็กน้อยผู้ชายบ่แม่
ผู้ชาย
ผู้ชาย
เออผู้ชายยังวะ
อายุจักปีล่ะครับ
สองสามปีเนาะเฮ้ยจำเนาะไปว่ามันบ่ทันใหญ่บ่ทัน
อืม
ท่านได้เข้าโรงเรียนดอกเนาะแม่เนาะ
ใหญ่ปานใด แต่อนุบาลหนึ่งแล้วเนาะยังหนึ่งก็อนุบาลสองเนาะ
ศูนย์เด็กนี่แม่นบ่
อืม
ฮะ
ศูนย์เด็กนี่แม่นบ่
อืมสิแม่นนี่ละสิแม่นอนุบาลหนึ่งบาลสองนี่แหละเนาะเดี๋ยวเบิ่งกำลังมึนบ่อยบ่อยมามันบ่อยู่ในประตูมันดิมันมันสิย่างไปนำข่อยเลยโอ้ยมันสิมาน้องนี่ก็น้องผีมันว่า
จ้า ไปย่าง โอ้
อืม
เด็กน้อยน่ะ
เออมันนี่ข่อยก็ตื่นเพราะข่อยที่ข่อยก็ย่านแล้วข่อยอันน้อยๆก็รู้จักไหมมันไปพ่อน้ำแดงน้ำแดงกับน้ำแดงผีแกล้งวางสิเนาะ
เนี่ย
อันเมื่อตาเพี้ยนก็เป็นผีเด้แต่ว่าซุ่มนี่บ่รู้เรื่องดอกลินอยู่พี่มันมันก็ว่าข่อยก็พายางไปเนาะ
ย่างไปน้ำยายน้ำแม่
เออ เออมันมามาหาประตูมันจักเทียมันนี่มันข่อยหนีจากมันข่อยหนีจากมันมันก็อยู่ในกกใหม่คือเก่ามันข่อยยานนะข่อยยานเขาเจ้าเสียงนะมันข่อยก็เลยฟาวเอิ้นหนีว่ะแล้วฟาวเอิ้นมันหนีบางน้อยๆหั่นข่อยบ่บอกผู้ใดแต่ประตูมันข่อยก็บ่บอกแต่แต่
จ้า
อืม
ประตูนี่ข่อยก็บ่บอก
มันก็เว้าเนี่ย
หัวก็เว้าให้ฟังนี่
นี่หัวตะมานี่คันบ่แม่นว่าเจ้าข่อยบ่บอกนี่นี่
อืม
อันข่อยว่าสิอำมุเจ้าไว้อยู่ทางหน้าเห็นว่าจะได้ตัวใดตัวใด
ฮู้
ข่อยอำไว้เลยเด้
ลงมานี่เพิ่นบ่ให้ปิดซ้ำ
ย่านเมียนว่ะ
อืม อืม
เออ
เราก็สิว่าบอกเขาไปทำ
เออสิแม่นเห็นมันอยู่ทางหน้าเจ้าสัว
ฟังได้ก็บ่บอกเนาะ
เออบ่บอกกันข่อยขึ้นไปขึ้นมาข่อยสิย่างลงมันข่อยค่อยๆลงได้ล่ะ
อืม
เออเห็นละ
ได้ถามชื่อเพิ่นบ่ล่ะแม่น้องน้องอิหยัง
เออมีตอนนี้ละ แต่ว่าข่อยสิไปเสี่ยงอยู่หรอกว่าแต่มันสิถือ
เพิ่น เพิ่นชื่ออิหยังแม่น้องเพิ่นชื่อหยังฮู้ชื่อเพิ่นบ่
ฮะ โอ้ยบ่ได้ถามเนาะข่อยเจ็บเนาะเขาเจ้าก็หัวตามา
บ่ อืม
คือเขาเจะมากราบมาไหว้นี่ละ
อืมครับ
คือก็ว่าจักเขานั่นเนาะ
ใช้ตรงใดแม่ตรงแม่เทแป้งให้เพิ่นพายางไปเบิ่งแหน่
ในอยู่หมองขวัญแต่เพี้ยนใหม่ๆนี่
พาพาไปเบิ่งแหน่แม่
อืม
เออ
ให้แม่พาไปเบิ่งหม้องใด
ไปไปให้เราพาไปเบิ่งว่าน้องเพิ่นเห็นอยู่หม้องใดเนาะ
นั่นละ เอออันนั้นอันเขาก็อันนั้นนี่โอ้เด็กน้อยมากสีเอาก็น่าข่อยได้วางที
เด็กน้อยใกล้ให้โชคติแม่
เออแต่ว่าข่อยไปเบิ่งมันบ่เห็นโตเลขดอก
แม่ตะเคียนนะครับ
แต่ว่าจะเป็นเด็กน้อยคันเห็นติ
แม่บ่เห็นแต่ว่าเด็กน้อยที่มานั่นเพิ่นเห็นเนาะ
เด็กน้อยเพิ่นเห็นมัน ประตูมันบ่จักดอกข่อยบ่บอกว่าประตูมันแหมข่อยก็มี
เพิ่นบอกว่าสิบสองเห็นสิบสองอ่ะ
เป็นวังเก่าบ่เนาะ
นี่เด้
โอ
โอ้นี่บ่แม่
้นี่
ไปรูปนี่
มันเป็นวังเก่าบ่
รูปนี่มันบ่เห็นมันบอกว่าเห็นดอกยายได้เหมือนกันไปรูป
โอ้ก็เลยย้ายมาพี่
อ๋อ
อืม
เออมันมีคนได้ง่ายมาก
เป็นหวังเก่า
อันนี้หน่อยนึงนี่บ่ทันไงดินี่นี่เขาเรียกรูปมัน คือเขาบ่รู้ว่าเอาเขาไปเบิ่งเขาเลยยืนอยู่พุ่นละ
อืม
ยืนหมองสิ
นี่บอก
เอาพี่น้องพี่น้องเห็นเห็นบ่
เป็นคนเอาแป้ง
ตรงนี้ดอก
เออข่อยเพิ่งไปเปลี่ยนรูปไปเขาไปเขาเลยยืนที่ซ้ำเจ้านี่อันบักลาเห็นบ่ตัวใดเขาเลยวางสิเหมือนว่าเลยยางมาย่ายย่ายสิบสองเด้ แกก็วางสิเด้ บ่ทันใหญ่ดอกอนุบาลหนึ่งละบ่ทันถึงอนุบาลสองดอก
ยายเห็นบ่ล่ะเห็นน้ำหลานบ่
เฮ้ยบ่เห็นนะว่าข่อยบ่เห็นข่อยมันเข้าไปนั่นละ ข่อยบ่ค่อยเห็นข่อยเลยเห็นมันเข้าไป
เดี๋ยวนี้เห็นบ่นี่
โอ้ยก็บ่แล้วนะเจ้าก็มีสิตัวใดแต่ว่าบ่มีนะ ดอก
แต่ว่าเด็กน้อยเห็นเนาะ
เด็กน้อยเห็น เพราะว่าเด็กน้อยมันเคยถือเนาะ เด็กน้อยเคยถือจังว่า
เห็นมองได้แม่
ฮะเห็นมองนี่เล่น มองนี่เล่น
ที่มองนี่
บ่เห็นกับบ่เป็นหยังเนาะแม่เนาะแต่ว่าเพิ่นบอก
เพิ่นบอกแล้วเนาะ
ครับ
ไปย่างออกมาใบหลีตึ๊บเดี๋ยวมองหันมันยังบ่บอกเนาะมันว่าบ่เห็นมันว่า
เพิ่นบอก
มองไม้ย่ายเลยวังสิ
เพิ่นบอกตัวเดียวบ่แม่
เออมันบอกเท่านี้แม่สิบสองไปแม่
สิบสองตัวเดียว
แต่อยู่ทางหน้าว่าเจ้าสอเขาเคยยังบ่นั่นนะ
ยังบ่กล้าปล่อย
มีเลขในใจมีเลขมากบ่
บ่กล้าบอก
บอก
เออข่อยบ่กล้าบอกว่า
แต่ว่า
มันหาลงมานี่ ขึ้นไปขึ้นมาจังได๋ข่อยเหมือนกันนะนี่ลงมานี่ มันก็เลย นั่นว่ามันบ่อยากออกจากกกไม้กกไหลดิ
โอ้เล็กน้อยพุ่นนั่น
เด็กน้อย
ครับ
อนุบาลหนึ่งบาลสองนั่นละ แต่ประตูมันข่อยยังบ่บอกเนาะ
จริงๆกุมารอยู่แถวนี้มีหลายอยู่บ่
โอ้ยหลายเลยเนอะเด็กน้อย
ครับเด็กน้อยเต็มบ่ครับปีนี้
เออ
คือว่ามันสิส่งไปเกิดหลายแล้ว
มันเป็นภาษาเก่าบ่อยู่นี่
ส่งไปเกิดปานนี้
เนาะ
เพิ่นว่า
คล้ายๆเป็นวังเก่าเป็นภาษาเก่า
เพราะว่าเขาเฮ็ดบุญนะเพิ่นว่าคันเฮ็ดบุญงวดนี้ก็สิเอาไปเกิดเพิ่นวางซี่
เพิ่นสิให้งวดนี้ซะก่อนว่าแม่เพิ่นจัง
เออแม่นอยู่มันมันบ่ถือเลขเนาะเพิ่นก็บ่จักเฮ็ดบุญแล้วเพิ่นก็วางซี่เด้
ต้องใส่เงินใส่งบประมาณ
ใส่เงินใส่นั่นค่อยเฮ็ดบุญได้เห็นบ่ล่ะ
ตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
เออบอกโตเดียวสิบสองแม่แต่ของบ่ทันไปเสี่ยงดอกว่า
โอ้เสียง
เออ
เอาเสียงเพลงมาแต่ไส
เด็กน้อย
หมอลำเล่นอยู่บ้าน
เนี่ย
ของกุมารน้อย
เห็นชัดแท้แล้วบ่ที่เนี่ย
ครับ
เห็นชัดแท้
เพิ่นก็บอกโตเดียวเนาะแม่
โตเดียว
สองหนึ่งหนึ่งสองเห็นแท้
สิบสองเท่านั้นสิบอก
จะเป็นเด็กน้อยซะโอ้ยข่อยบ่เห็นหยังดอก ไปเบิ่งนั้นก็บ่เห็นเนาะ
ไปเบิ่งก็บ่เห็นซ้ำมีแต่เพิ่นบอกตัวเดียวอันนี้
อืมบ่เห็น อืมบอกตัวเดียวเท่านั้นละ อันนี้เด็กน้อยบอกเนาะ แต่จังเฮานี่บ่เห็นนี่มันบ่เห็นเป็นตัวที่กันเพิ่นบ่ให้บ่สิบ่เห็นเลย
แม่หันมาทางนี้จังน้อยนะจ้ะ
เอาตัวเดียวนี่ละจำง่ายๆพี่น้อง
หนึ่งสองสองหนึ่งกลับไปน้ำเนาะแม่เนาะ
อืม
แต่ในใจแม่คิดว่าเป็นกุมารบ่แม่
ไอ้กูมันนะข่อยว่า
ครับ แสดงว่ากุมารเพิ่นก็เคยให้โชคลาภมาหลายเทื่อแล้วแม่น
โอ้ยหลายเทียนเนาะเจ้าก็ได้
ครับ
ถ้าขึ้นมาใหม่ๆแล้วก็ว่าแล้วเนาะ
ครับ
มันก็โดนไปได้เป็นจังได๋แล้วนะ
หลายปีแล้วเนาะแม่เนาะ
อืมมันก็หลายปีแล้ว
บัดนี้เพิ่นสิกลับมาให้อีกเนาะแม่เพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญเนาะ
เออเพิ่นได้เฮ็ดบุญเพิ่นก็สินั่นตัวบ้านเพิ่นว่าแก่เนาะแก่ล่ำอีกเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
เพิ่นว่าจังไดก็แม่
เพิ่นว่าแก่ล่ำอีกก็นานเด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะ
แก่ล่ำ
เพิ่นบ่ว่าแก้มือเนาะ
อืม
โบราณเนาะ
อืมเมียน
แก่ล่ำ
แก่ล่ำอีกก็นานเพิ่นว่าจังซี่เนาะ
พี่น้องต้องว่าเอาไม้กับแก่ล่ำเนาะ
นะ
เกล่ำกุมารน้อย
โอเคนะครับ
ขอบคุณอีแม่หลายๆเนาะจ้ะว่าสิ
ว่าสิบ่บอกไผได้แล้วว่า
บ่ออกเด้ตอนพระเจ้าสอนเขาก็คือบ่ออกเด้ก็ย่างลงมา
ไม่คิดได้
เออข่อยมานั่งนี่ข่อยเคยคือได้
อืม
เพิ่นก็สิว่าบอกเขาแม่บอกเขาแม่ดิเนาะ
เออเมียน
แสดงว่าเพิ่นซูนคิง
แม่มักบ่หวานนี่มักบ่
แต่ว่าข่อยก็มักอยู่แล้วว่าแต่ว่าข่อยบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งว่ะ
โอ้
คันกันไปเสี่ยงเบิ่งกันฝันได้สิบ่ค่อยมักเด้
จ้า
คันกันฝันบ่เป็นตาถือข่อยก็บ่มักซ้ำก็สิไปจังซี่นะ
น้ำแดงมาให้เพิ่นบ่เนี่ย
ฮะ
เพิ่นอยากกินน้ำแดงบ่ถ้าเป็นกุมารเพิ่นต้องกินน้ำแดง
เออบ่บ่แม่นเพิ่นกินนมจ้ะ
กับนม
อืม
เออเพิ่นกินนมนมกวางเฮานี่ล่ะเอามาตั้งไว้
เพิ่นก็ต้องเอามาให้เพิ่นวันพระเนาะ
อืมวันหยังก็เอาเออเพิ่นกินเขาจะกินนม
ย้ำถ่ายคลิปให้แน่ค่ะคุณแม่
ตัวเลข
อ่ะ
ตัวเลขสิบสองอืมสิบสองแล้วเพิ่นว่าสิบสอง
เด็กน้อย
เด็กน้อยแม่ตู้แล้วเป็นผู้รูปเลขมันแม่ตู้ก็ยืนยุ่งสั่นละเอาเขาไปเบิ่งด้วยเบิ่งเลขให้แม่ตู้แน่นอนสิมันออกมาหนึ่งว่าสิบสองอันว่ามีตัวอื่นบ่บ่ว่ามีตัวอื่น
สิบสองวางสิบ่
เออสิบสองได้อีกดิ
บ่ว่าหนึ่งสองบ่
อืมว่าว่าสิบสองได้อีกเนี่ยอืมมาจังสินะ